โอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะนักข่าว ภาคพื้นสนามนะครับ <laughs> ทำกับข้าวก่อนนะคะโอเคครับสาวเล็กขอบคุณนะที่แวะมาพูดคุยทักทายกันนะครับผม
เย้ยมาหาพาหลานขี่รถเล่นบ่
ครับ
ว้าวหลานคือตาฮักแท้ พาไปดูรถเหรอ
อ๋อ
เหรอ หนูไปดูรถแมคโครเหรอคะ
อ๋อดูรถ
ว้ายทำไมหนูน่ารักจังเลยคุณตาพาไปดูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้โหเร่งแล้ว
เขาจะไปดูรถแมคโคร
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไปดูรถแมคโคร
เดี๋ยวไม่ทันเร็ว
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
นี่ไง อันนี้อีกฝั่งหนึ่งของห้วย
อืม
ยังไงพี่เขามาใส่ดาง
อืม
เห็นไหม เห็นไหมในน้ำอ่ะ เห็นไหม
พอจะมองเห็น <coughs>
พอจะมองเห็นเหรอ ไปเอากล้องหน้าหรือกล้องหลังเนี่ย
อืม นี่แหละก็พอเห็นมันไม่ ก็ไกลขึ้นอีกนิดนึง
นั่นไง
ยังไม่กลับยังไม่กลับยังจะไปต่อนะครับ
นี่เขาผูกเรือละ
<laughs> อ่า ก็ดีครับ <coughs>
ใส่ม่องเหรอบ่ ใส่ม่องเหรอพ่อลุง ใส่เหรอบ่ม่อง อ๋อ ก็จะเอา กลางมองแล้ว นู่น นี่ก็คือ ไหลมาจากทางอำเภอภูสิงห์ ห้วยสำราญจะไหลจากทิศใต้ขึ้นมาทิศเหนือ นะคะ
อืม
ทิศใต้ของจังหวัด
ขอตัวนึ่งข้าวก่อนขอบคุณครับยายบันนะครับ
ไหลมาทางทิศเหนือของจังหวัด
อ๋อเหมือนกับไอ้แม่น้ำสารวินใช่ไหม
ใช่
ที่ไหลขึ้นเหนือ
ใช่
เออเนี่ยก็นั่งมาถ่ายใหม่แล้วก็ทำคลิปว่าเออเส้นนี้มันก็เหมือนกับ แม่น้ำสารวินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จาก ส่วนมากแล้วน้ำมันจะไหลจากเหนือลงใต้ใช่ไหม
เนี่ย
สะพานห้วยสำราญ
ตัวนี้เป็นสะพานสร้างโดยกรม ทางหลวงชนบท สะพานห้วยสำราญน้ำคำโพน้ำคำคือตำบลโพก็คือตำบล
อืมสองตำบล
ตรงนู้นคือตำบลน้ำคำเส้นแบ่งเอาสะพานเป็นเส้นแบ่ง
เชื่อมกัน อืม
ฝั่งนู้นตำบลน้ำคำ ฝั่งนี้ตำบลโพ
อืมโอ้
สร้างปี 2557 โดยกรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคม
สมาร์ทสามารถ <laughs> ใครนะอันเนี้ย
ก็ ใช่สามารถอยู่บ้านเจ๊ปุย สามารถมัด น่ะอันนั้นกลุ่มเล็ก
อืม
กลุ่มเล็กมีอยู่4ตัวแต่เขาก็ไปด้วยกันนะค่อยๆเดินกลับมา นู่นเห็นไหมเห็นน้ำไหมมุมไกล
อืม
นู่นเห็นไหมที่มันปุ้ยบอกว่ามันเชี่ยวอ่ะ
อืม
ทุกปีมันจะขาดไง
อืม
นู่น น้ำมันจะไหลเชี่ยวนู่น เห็นไหมความเชี่ยวของมันอ่ะ
อืม
เขาก็เลยต้องทำสะพาน
มัน โค้งมันโค้งด้วยไหมตรงนั้นก็โค้งด้วยใช่ไหม
ใช่มันโค้งด้วยเป็นคุ้งมันเป็นคุ้งโค้ง
อืม
คุ้งน้ำใช่ไหมมันโค้งไปนี่แล้วมันก็เบี่ยงออกนู่นนะ
อืม อ๋อตัวเอสตัวเอสใช่ไหม
มันใช่มันโค้งไปนี่ใช่ไหมอันนี้เห็น
โค้งแบบเอส
แล้วมันก็เบี่ยงไปนู่นมันไม่ไปตามลำ มันก็เหมือนเปลี่ยนทางน้ำอ่ะเนาะ
อืม ความแรงของน้ำและที่มาไงทำให้มันเปลี่ยน
นี่พี่เขาวิทน้ำออกจากเรือ นี่เขาจะไปเตรียมกลางมองอีกแล้วนะ อีกเจ้าหนึ่งเห็นไหม
อืมอืมอืม
เห็นไหม น่ะ น่ะเห็นไหม
ใต้ต้นไม้เนี่ย
ใช่ใต้ต้นไม้ เขาจอดเรือไว้ เดี๋ยวเขาก็จะ เอาเรือออกไปกลางมองกลางตะข่ายเนาะภาษากลางเขาเรียกตะข่ายใช่ไหม ตะข่ายดักปลาบ้านปุ้ยเรียกมอง
ตะข่ายดักปลา มอง หาละมาแล้วเนี่ยใช่ไหม ควายอ่ะ
อือฮึ มาแล้ว อันนี้วัว พี่เขาบอกว่ายังมีอีกฝูงใหญ่ยังไม่มานะ
อืมก็คงกำลังมาแหละ
เมื่อกี้เพิ่งผ่านไป2เจ้า ก็ฝูงวัว22ตัวฝูงควาย18อันนี้4ตัวฝูงวัว พร้อมกับเจ้าของ
<laughs> เลี้ยง2ตัว สบายสบาย4ตัว ใช่ไหม4ตัวเหรอ4 ตัว
โอ้ รถวิ่งเร็วเหมือนกันนะเขาไม่ดูเวลา กลับคอกของหนูทำไมรถวิ่งเร็วใช่ไหมลูก ต้องดุเขานะ <laughs> ได้เฮ็ดบ่เอ้ย ติ ได้แต่เฮ็ดเพิงขม จ้ะ เนี่ยเดินเข้าบ้านละได้4ตัว
พี่ภูบอกพี่จุกทำภารกิจก่อนครับถึงบ้านแล้วครับขอบคุณครับผม
ตัวผู้
ระวี สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านทุกบ้านครับนะฮะเอามาทักทายกันนะครับ ก็ ตอนนี้ไลฟ์อยู่2บ้านนะครับ ปุยซื่อๆนะครับกับสไตล์จุกนะครับพอดีผมก็
ไม่เห็นว่าพระอาทิตย์มันตกไปทางไหนนะ
ครับ
มันไม่เห็น
<laughs> มันมืดแหละมันมืดครึ้มใช่ไหม
ท้องฟ้ามันมีแต่เมฆอ่ะ
ฝนก็คงจะลงอีกแล้วมั้งคืนนี้
น่าจะใช่มันทุกเย็นแหละเดี๋ยวสักพักมันก็น่าจะลง ดีนะมันไม่ล่มมันยังให้ปุ้ยไลฟ์กลางคืนได้อยู่